สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ วันนี้ผมจะมาเล่นเอาเอาชีวิตซีรีส์ Lucky Craft อี พี ที่แปดแล้วนะครับ แล้วนะครับงั้นก็ไปเริ่มกันเลย ทุกคนเห็น เออ ทุกคนเห็นนี่ป่ะนี่นี่นี่เออ ที่จริงคือผมอัดไปรอบนึงแล้วนะเว้ย เออ แต่ อืม ไม่อยากจะพูด แต่คลิปผมทำคลิปหาย แต่ไม่เป็นไร เออ ใช่ คือวันเนี้ย ผมจะไปไปตีมังกรกัน เออ ซึ่งเมื่อวานอ่ะ เออ ผมก็ได้ ผมก็ได้อันนี้มาด้วย ให้มันครบเลย นี่ เออ จากแต่ก่อน จาก อี พี ก่อนผมได้เท่าไหร่ไม่รู้ ใช่ แต่ มามานี่นี่นี่ผมจะไปตีละ เออ อยากไป อยากลอง อยากลองไปดูว่ามันจะ ผมจะทำได้หรือเปล่า แต่ไม่ใช่ แต่ไม่ใช่ว่าผมตีมังกรเสร็จผมจะ เออ แบบไม่เล่นซีรีส์นี้นะ ไม่ใช่นะทุกคน เออ ใจเย็นนะ เพราะผมยังอยาก เออทำอะไรอยู่ เออ ยังอยากสร้างอะไรอยู่ เออ นั่นแหละ มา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  ซึ่งธนูก็ไม่มี ช่างมันเถอะ โอเค เพราะฉะนั้น อ่า ถ้าเกิดผมจำได้นะ นี่ไง ผมมีนี่อยู่ เออ ผมมีนี่อยู่ จะไปกลัวทำไมอ่ะ เออ มีนี่อยู่ แล้วก็นี้ด้วย จะลองฝึกด้วย อ่ะ ฝึก เดี๋ยวจะฝึกด้วย ชึบ โอเค มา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  ชึบ โอเค มันจะได้ ผมจะได้ไปบินแล้วก็ไปตีไอ้ตรงฮิลลิ่งมังกรได้ง่ายๆไง เออ ใช่ ไอ้คือธนูมันมีไม่พอ เออ ทุกคนต้องเข้าใจ ใช่ มามามา สร้างตรงนี้ดีกว่า เออ ซึ่งทุกคนอาจจะสงสัยว่าพี่พี่ตรงนี้พี่ทุบยังไงล่ะครับ ก็ทุบในโหมดอมตะ เพราะว่าถ้าเกิดทุบในโหมดอมตะมัน เออ ยังไงมันก็ไม่สามารถอันนั้นได้อยู่แล้ว ชึบ โอเค โอ้โห งั้นปู ปูด้วย lucky block แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะทุกคน มันไม่พอ ชึบ โอเค แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็หนึ่ง สอง สาม โอเค แล้วก็ ชึบชึบ หวังว่าจะพอนะ แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็จึ๊บ จึ๊บ นี่ไง เอ้ย โอเค แต่ขอปรับแสงก่อนนะทุกคน เออ แป๊บนึง ขอสักครู่ เออ มา ผมไม่รู้ว่าผมจะตีมังกรได้อย่างง่ายดายหรือเปล่า มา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  เออ ขอให้ไม่ใช่เหมือนซีรีส์นั้นเด้อ อุ้ย อันนี้ยัง โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โห โอ้แม่เจ้า เอา อุ้ยผม เออ ผมลืมเอานี่มา อะไรนะ อ่า เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ แต่ผมลืมเอามา เออ หัว หัวฟักทองแบบ ถ้าเกิดใส่แล้ว Enderman มันจะไม่ ไม่มาไล่อะ เออ ลืม ผม ผมลืม ผมลืม ผมลืมใส่มาเลย โถ่เอ้ย ลืมจัด ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ก็ได้อยู่เหมือนกันแหละ ชึบ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีครับ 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 อย่าตีผมนะ อย่าตีผมนะ โอ้โห ผมลืมมาทุกคน ใช่ อันนี้ผมลืมจัด ลืมลืมลืม มา เอาเรียบร้อย ฮ่าฮ่า เรียบร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮ่าฮ่า นี่ไง อ่ะเรียบร้อยปะโถเอ้ย เออ ว่าจะบินแท้ๆ เดี๋ยวเดี๋ยวค้างค้าง ค้าง ค้าง เดี๋ยว เออ ปะโถเอ้ย ว่าจะไปตีแท้ๆ มังกรดันสวน ปะโถ เออ มา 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 มาใหม่ มาใหม่ ไปใหม่ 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 เอาใหม่ เอาใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนที่จะไปเอานี้ไปด้วย อย่าลืมเอาหัวนี้ไปด้วย เดี๋ยว Enderman มันจะตี เออ อย่าลืมเอาไปด้วย เออ เดี๋ยวเกือบลืม ลืม เกือบลืมซะละ ไม่ใช่เกือบลืม ผมว่าผมลืมแล้วนะ เชื่อผมป่ะ เออ แล้วก็เอานี้ไป เอาหมวกออก แล้วก็ เออ ให้มันเป็นอย่างนี้ โอ้โหย มา เออ มันก็อาจจะมองยากหน่อยนะทุกคน ไม่ใช่อาจมองมองยาก แบบมองยากๆ มอง มองยากมากเลยแหละทุกคน เออ เออ ทุกคนก็อาจจะได้มองภาพนี้อีกนานเลย ชึบ อยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อ ชึบ ชึบ มา แล้วก็ โอ้โห มันยิ่งมืดอยู่ นี่ไง มาแล้ว เออ บินขึ้นไป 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 โอ้โห ผมอยากถอดหมวกอะ ผมอยากถอดหมวกอะ ลำบากจ้าจัด เออ เอาจริงนะ ผมว่าผมถอดหมวกดีกว่า ไม่ไหวละ เออ โอ้ย ค่อยยังชั่ว เอา เรียบร้อย ผมว่าผม เอาจริงผมว่าผมไม่พร้อมตอนนี้นะ เออ แต่ผมก็อยาก อยากไปตีอยู่อ่ะ เออ ปะโถเอ้ย โคตรลำบาก ใส่ ใส่แล้วก็มองลำบากลำบาก เออ รู้ว่าผมจะไม่ไปตีตอนนี้ นี้ นี้ดีวะทุกคน เอาปะ ตอนนี้ยังไม่ไปตีดีปะ ผมไม่รู้สิ แต่ผมก็อยากไปตีอ่ะ เออ เอาใหม่ โอ้โห Enderman ไม่ชอบ Enderman สิ่งหนึ่ง ชึบ เดี๋ยว โอ้โห มันไม่บินให้อ่ะ ผมกดหน้าจอแล้วไม่บินให้อ่ะ ไปไปเอาดีๆไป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  ไปไปไปตีดีๆดีกว่าเออ ไปตีด้วยวิธีดีๆดีกว่าเออผมว่าผมว่านะ ใช่ใช่ใช่ ไม่ต้องไปบงไปบินมาละ เพราะผมบินไม่ถนัดบินไม่เก่งเลยจะว่าถ้าเกิดจะพูดอย่างนั้นก็พูดได้นะผมบินไม่เก่งเลย มาแล้วก็มองลงพื้นไม่ใส่แล้วหัวหัวนั่นน่ะเออมองยากยาก ชึบ เอาดิเอาดิผมไม่ได้มองนะผมไม่ได้มองนะ โอ้โหจะดันดันอยู่อีกฟากอีก โอ้โหทำไมมันต้องลำบากอะไรขนาดนี้เนี่ย รีบเร็ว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 รีบรีบขึ้นไปเร็วเร็วเร็ว เอาขึ้นมาได้แล้วแล้วก็ อุ้ยเกือบตาย เกือบ ไม่ได้เอาอาหารมาซะด้วย ปะโถเอ้ยเอ้ยแต่อย่างน้อยผมก็แล่นลงตรงนี้ได้อยู่ ชึบ ชึบ ช่างมาเถอะอย่างน้อยผมก็เออตีมันได้อะ เอ้ย เอาจริงนะถ้าเกิดจะเอาถ้าเกิดจะไปเอานี้ไปด้วยดีกว่า แอปเปิลแอปเปิลทองเออใช่แอปเปิลทอง enchant อะอยู่ไหนอยู่ไหนแป๊บนึง ผมเอานี้ไปด้วยดีกว่า ปลอดภัยกว่าเยอะ นี่อ๋ออยู่ในตัวนี่ไงเออมองหา มองหาอะไรอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมมีวิธีที่จะได้ง่ายแล้ว นี่ไง Ender Pearl นี่ทำไมไม่ใช้ เออ จริงด้วย ผมลืม ผมลืมว่าผมมี Ender Pearl อยู่ลืมลืมลืมโทษโทษโทษทุกคนโทษโทษโทษ sorry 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 ชึบมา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 ไหม เราก็ไปตี วันนี้ อี พี นี้ผมอาจจะไปตีแค่ที่ healing มังกรนะเพราะแค่โอ้โหแค่นี้ก็สภาพไม่น่าไหวแล้วขนาดนี้ชุดเกราะแข็งแกร่งนะเนี่ยยังไม่ไหวเลยนะ เออ ชึบ อันนี้อันนี้ยังน่าจะยังไม่ตีมั้ง เดี๋ยวลองสิไม่รู้จะได้หรือเปล่า เรียบร้อยอย่าหาทำ อย่าหาทำ ไปไปไปต่อขึ้นดีๆว่ะอย่าหาทำดีกว่า ถ้าเกิดทำไม่ได้อย่าทำนะทุนอย่าอย่าเป็นเหมือนผมนะเออ เดี๋ยวกินกินดิ ชึบ ชึบ ชึบชึบชึบ จึ๊บ มันจะถึงตอนไหนเนี่ย โอ้โห โคตรสูงอ่ะ เดี๋ยว สูงเกินไปปะเนี่ย อ๋อ ผมตีไปแล้วนี่หว่า เอ้า อะไรนี่ ทำไมผมไม่ตาย เอ้า ผมไม่ตายเลย อะไรเนี่ย เออ what ช่างมันเถอะมันอาจจะเป็นบั๊กก็ได้มั้ง ไม่แต่เมื่อกี้มันควรตายนะ อ๋อ ลืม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  ผมมีเอฟเฟกต์นี้อยู่นี่หว่า โอ้ โชว์ โชว์ความอับอาย โชว์ความโง่ไปเลย โทษโทษโทษทุกคน ผมลืม ผมลืม ว่าผมกินแอปเปิลทองนี่หว่า เออ มันเลย มันเลยไม่ค่อยเป็นไร ลืม ลืม ไม่ใช่ลืมแบบทำอะลืม ลืม ลืมจัด เอาดิ แล้วก็ เฮ้ย อะไรเนี่ย แล้วก็ตรงนี้ด้วย มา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  ชึบ หวังว่าจะพอนะ หวังว่าจะพอนะ เออ ไม่พอก็ค่อยว่าอีกอย่างนะ เออ ไม่พอ โอเค นั่นแหละ เดี๋ยวผมลองบินดู เนี่ยทำไมผมบินไม่ได้อะแป๊บนึง ไม่เข้าใจ เดี๋ยว What the แป๊บนึงนะ เนี่ย ก็ทำได้อยู่นี่หว่า เออ อะไรครับเนี่ย เดี๋ยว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 เรียบร้อย โอ้ย บินยาก บินยากเกิน เอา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  บักบักเรียบร้อย มันมีอะไรมั้ยที่มีบล็อกอีกปะ เออ ขึ้นยากเกิน ขึ้นยากมากอะ ใช่ ผมว่านอนก่อนดีกว่า มามานอนก่อนดีกว่า มามามา เดี๋ยวเรื่องอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ มาผมไม่ยอมแพ้ ใช่ ไม่รู้ผมจะ ตีมันได้หรือเปล่านะ ไอ้มังกร ไอ้มังกรเนี่ย ขนาดมังกรผมยังตีไม่ได้เลย เออ โอ้โถ ไม่น่าโม้ไว้เลย อ่ะแล้วก็รู้แล้ววิธีการบิน บินขึ้น บินขึ้น หาก่อน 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 โอ้โห เจ็บมาก ชึบ ปะโถเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องมาตรงนี้ เรียบร้อย ขึ้นไป เฮ้ยผมกดไม่ทันอ่ะ โอ้โหโคตรเจ็บ เจ็บจัดจัด เจ็บจัดเมื่อกี้ โอ้โหบล็อกก็ไม่มี อะไรครับเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวนะ ผมอยากลองไปตรงนั้นอ่ะ อ่ะเรียบร้อยปลาไปตรงไหนเนี่ยเนี่ยเนี่ยหมายถึงตรงเนี้ย โอ้โหปลามาปลามาตรงไหนวะเนี่ย ไม่ได้กินหรอกไม่ได้กินไม่ได้กิน เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เออเรียบร้อย เอาจริงนะใช้ใช้ไม้ไปเถอะไม่ไหวละ เออ บักอีกแล้วไม่กล้าทุบนี่แหละมา มาใช้ใช้ไม่ไม้ใช้ไม้ไปเถอะจริงไม่ไหวละ ถ้ามันจะยากขนาดเนี้ย โอ้โถ เอาจริงผมนึกว่า ทุกคนอาจจะสงสัยว่าพี่พี่ทำไมพี่ไม่ตีดีๆครับเอาไงคือ ผมตอนแรกผมความคิดของผมอ่ะผมกะว่าจะบินแล้วไปตีตีไอ้พวกฮิลลิ่งมังกรอ่ะ ไม่น่าทำเลยเอาจริงๆไปไปหาทำดีๆดีกว่า ไปตีดีๆดีกว่า เออยังดีกว่าเยอะ ไปทำดีๆดีกว่า ชึบ โอเคชึบชึบชึบ แล้วเหลือตรงไหนอ่ะ อึ๊บ <coughs> ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะทุกคน ไม่ใช่ตรงนี้ เรียบร้อย เอ้ย อ่ะโอ้ยเอาอีกแล้ว เออ ใช่ผมไม่ค่อยอยากจะขุดตรงนี้ถ้าเกิดขุดไปบ้านผมพังนี่ท้อเลยอ่ะ อึ๊บ <coughs> มาใหม่มาใหม่ เออ ผมต้องผมวันเนี้ยคือ อี พี เนี้ยอย่างน้อยผมก็ต้องตีฮีลลิ่งมังกรให้ครบอ่ะเออให้หมด อย่างน้อยอ่ะอย่างน้อยนะอย่างน้อยอย่างน้อย ผมอยากให้มันหมดก่อนอ่ะเออ ชึบชึบชึบ ชึบชึบ โอเคไปดีๆดีกว่า ตอนนี้มีไม้แล้วไม่ต้องไปกลัวแล้ว มา ชึบ มันเหลือตรงไหนมั่ง เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน เหลือตรงนี้ปะ น่าใช่น่าใช่เออเออตรงนี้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  แล้วก็เอามา ไม้ ต่อขึ้นเร็วเร็วเร็วต่อขึ้นต่อขึ้นต่อขึ้น จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บเร็ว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  เออ เดี๋ยวเราก็กินแอปเปิลทองด้วย ลืมลืมลืมกินเลย ชึบจึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอเค โอเคนี่ไง อ่าแล้วก็ ตรงไหนอีก ตรงนู้นเหรอมันจะถึงเหรอ ไม่น่าถึงหรอกมา อะไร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 ไม่ได้แดกไม่ได้แดก อยากจะไปตรงนู้นน่ะแต่มันไม่ได้อะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองปลาแล้วก็ ไม่ได้กินไม่ได้กินไม่ได้กินหรอกไม่ได้กินหรอก อ่าเออ เรียบร้อย เรียบร้อย เดี๋ยวมีตัวอะไรอยู่ข้างบนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหมือนผมจะเห็น มีตัวอะไรสักอย่าง แป๊บนึงนะทุกคน เดี๋ยวได้นะ เออเข้ามาในบ้านคนอื่นทำเพื่ออะไรเนี่ย ทำเพื่ออะไรเพื่ออะไร เออมีนโพอีกปะนี่ไง เอามาอีกเอามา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 เลยเอามาเลย เอามาเลยเอามาเลย ปีกนี้ผมว่าไม่น่าจะใช้ได้ใช้แล้วล่ะ เออปีกนี้ไม่น่าได้ใช้แล้วล่ะ ถ้าว่าอย่างนั้นนะไม่น่าได้ใช้ไม่น่าได้ใช้แล้วอ่ะเออ เออแล้วไม้ทำไมไม่ไปเอาอีกก็ช่างมันเถอะมา มายังไงก็มาละ ชึบ โอเค ชึบชึบชึบ ฟึบ โอเคค่อยเป็นค่อยไป เอาจริงนะเออผมว่าผมไม่ทำฟาร์มอัน Ender Pearl แล้วดีกว่าเพราะว่าเออ ตอนตอนแรกที่ผมคิดอะเออถ้าเกิดผมตีมังกรแล้วจะทำฟาร์มนี้แต่ผมไม่ดีกว่าเพราะว่า เออมันก็มีตาม lucky block อยู่แล้วอะจะทำทำไมอะเออ จริงไหมทุกคนเออมันก็มีตาม lucky block อยู่แล้วอะ แล้วประเด็นคือมันไม่มีไม้ด้วยไง เออ แป๊บนึง กินซะแป๊บนึงขอ โอเคมีอยู่มีอยู่นึกว่าไม่มีซะ เอาที่สั้นๆเออนี่ไงเนี่ยเอาอย่างเช่นนี้ เอาเอา เป็นบ้าเลยนะ มานี่มามาอย่าเป็น ชึบชึบชึบ ไปไปไป โอเค อันนี้คือสั้นๆนะสามารถทำได้นะทุกคนเออ ผมพอต่อได้อยู่อันเนี้ย มั้งนะนี่ไงนี่ไงนี่ไง เอาสิเอาสิ เอาสิเฮ้ยอันนี้ก็มีหรอ ทำไงดี อืม ผมหวังว่าผมจะขุดและ อย่านะอย่านะ เตือนแล้วนะอย่านะ มามาช่างมันเถอะ เออเหลือตรงไหนอีก ตรงนู้น ถึงปะเนี่ย ไม่น่าถึงหรอกมั้ง โอเคไม่ถึงจริงๆด้วย เออแล้วก็ไม่น่าทำเลยเมื่อกี้จริง เอ่อ เอาไม้มาเอาขอขอใช้ไม้นะตอนนี้ เออจังหวะนี้คือผมต้องการใช้ไม้มาก เอาไม้นี้ดีกว่าก็จะว่างั้นนะเออ อันนี้คือพวกนี้คือเอาจริงๆไม่ไม่ควรเอามาใช้นะเพราะผมจะเอามาสร้างบ้านแต่ แต่ช่างมันเถอะเอามาใช้เถอะ ใช่เอามาใช้เถอะถือเอามาใช้ใช้ไปเถอะมามา ชึบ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  โอเค แล้วก็ปรับมุมมองด้วยปรับมุมมองปรับมุมมองให้ไกลๆเลย อ่าดูสิ ปรับมุมมองไกลๆเลยผมอยากจะรู้ว่ามันมีมันเหลือเสากี่ต้นอ่ะเออตอนนี้ผมคืออยากรู้อ่ะเออ ว่ามันมีกี่เสากี่ต้นอ่ะที่มันยังเหลือ ที่ผมไปตีแล้วเออนั่นแหละ ที่ผมยังไม่ตีอ่ะ เออมันอ่ะผมอาจจะพูดงงๆก็ขออภัยด้วยนะทุกคนขอโทษ ชึบ ชึบชึบชึบ ชึบชึบ เหลือตรงไหนบ้างวะเนี่ย ขอร้องเถอะ ให้มันรู้ว่าผมตีไปตรงไหนบ้างวะเนี่ย มาดิมาดิ คิดว่าห้าวอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว อืมไม่ได้กิน เออเมื่อกี้ผมไม่น่าห้าวนะจริงๆเดี๋ยวดูสิ เหลือผมเหลือตรงไหนเนี่ย ผมเหลือตรงไหนเนี่ย What เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้ละขึ้นไปบนเสาสิจะจะยุ่งยากทำไมอ่ะเออขึ้นไปบนเสาสิมันจะได้เห็นมองเห็นไกลๆอ่ะ เพราะว่าเพราะว่าผมยังไงก็ปรับมุมมองละ เออมันจะได้รู้เลยว่าผมเหลือตรงเสาไหน มันจะได้ง่ายๆเลย มา อันนี้คือผมพยายาม พยายามอยู่นะ ถึง มึงถึง มึงถึงยังเนี่ย โอเค เหลือตรงไหนบ้างเอ่ย เหลือตรงนั้น โอเค แล้วก็ ผมจะพยายาม โอเค ดีนะวางทันอะ โอ้โห โอเค เสาสุดท้าย เสาสุดท้าย อันนี้คือเสาสุดท้ายแล้วนะทุกคน เออ เสาสุดท้ายแล้ว จึ๊บ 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 ไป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  นี่คือเสาสุดท้ายแล้ว เอาดิ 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 ไม่ใช่เสาสุดท้าย โอ้โธ่ ผมนึกว่าเสาสุดท้าย โอ้โธ่ ไม่ใช่หรอ โอเค ไม่ใช่เสาสุดท้ายก็ไม่เป็นไร ชึบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม โอเค โอ้ปะโถเอ้ย ตรงนั้นก็ยังมีอีก แล้วก็ อุ้ย เกือบตาย เอาจริงๆ ถ้าเกิดจะวางก็วางให้ทันๆหน่อย เออ มันเจ็บเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ใช่น้อยๆเลยนะเนี่ย จึ๊บ เอา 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 เออ ผมว่าผมต้องไปฝึกมาอีกเยอะ ไอการปา Ender Pearl แล้วก็มาวางตรงนี้เนี่ย เออ ฝึกอีกเยอะเลย จึ๊บ จึ๊บ โอเค เดี๋ยวนะมีแอปเปิลทองอยู่อะ โอ้ย ค่อยยังชั่วหน่อย จึ๊บ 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 ถึงยังเนี่ย ขอร้องเถอะ จึ๊บ แล้วก็ โอเค ตรงนั้น เอ้ย โคตรงุนหงิดตัวเองเมื่อกี้ เหลือเสาสุดท้ายแล้วอ่ะ เออ แต่ผมก็ปาไม่โดน เอา เอา เอาที่สบายใจแล้วกันนะ เอาที่สบายใจ เพราะผมจะไม่ขุดอะไรทั้งนั้น เอาที่สบายใจแล้วกัน นี่ไง ขุดนี้ก็ได้ไง เอาดิ เนี่ย ขุดไม้ก็ได้ เอา เฮ้ย ปล่อยไปสักทีเฮ้ย โอ้โห ผมติดบั๊ก เรียบร้อย ผมติดบั๊กทุกคน เอ้ย ผมติดบั๊ก เดี๋ยว อ่า ผมขุดไม้ตรงนี้นะ ไม่เป็นไรหรอก มา มา ขุด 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 อ่ะ จบยัง โอเค เฮ้ย ติดบั๊กจริงนะเนี่ย โอ้ ไม่กล้าขุดเลยอ่ะ เออ เป็นไร มันติดบั๊กทำไมเนี่ย เออ โอเคไปไปตีต่อเหลือแค่ต้นเสาสุดท้ายแล้วก็ผมก็อาจจะปิดคลิปละ เพราะผมต้องไปหาทำอะไรอีกเยอะเยอะแยะอยู่เอาไว้ทำอะไรเยอะแยะอยู่ ใช่อีกเยอะอยู่เยอะอีกเยอะเลย ชึบ โอเคชึบ ชึบ โอเคมา <coughs> โอ้โหโคตรร้อน พูดจริง แต่ก็เพื่อมันจะไม่ไม่ทำให้เสียงดังนะ ผมจำได้เหลือแค่ต้นเสาสุดท้ายละ นั่นแหละ เออและผมจะไม่ไป เอ็น ซิตี้ นะเอาง่ายก็คือผมก็มีแล้วอะเออมันมันได้จาก Lucky Block อะ เหลือต้นไหนบ้างเนี่ย อ๋อเหลือต้นนั้นเอาเอาเอาดีเอาดีเอาดี อ่า ทีนี้ผมต้อง ทีนี้ผมต้องได้แน่เออจัดการมันได้แน่ หรือเปล่า จึ๊บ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  ปึ๊บ โอเคเหลือต้นเสาสุดท้ายละ ขอร้องให้มันสุดท้ายจริงๆเถอะ อันนี้ขอร้องจริงเถอะจริง น้ำตาจะไหลแล้วถ้าเกิดไม่สุดท้ายเนี่ย จึ๊บจึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยมันสูงจังเฮ้ย เฮ้ยมันมันสูงเกินไปแล้วเนี่ย อ่ะไม้จะหมดละ หวังว่าจะพอเถอะ เออรีบๆตีเลยอือหือไม่ต้องรีเจนไม่ต้องรีเจน และประเด็นคือลง ยังไงเดี๋ยวนะ อืมหวังว่าจะหวังว่าจะเป๊ะนะ เอาอีกละเอาอีกละ โอ้โหเจ็บมาก อือหือ ฮ่าฮ่าไม่ได้กินไม่ได้กินไม่ได้กินหรอก แล้วก็มารอตรงนี้แหละ รอมันมาตรงนี้ แล้วผม เอาดิเอาดิเอาดิ เออเอาสิ เออ อะไรอะไรโหเจ้านายอ่ะ กินไปเลยอ่ะกินสู้กินสู้เลยเอา เอาสิไม่ตายง่ายเอาดิ เดี๋ยวเดี๋ยวออกออกสักทีเถอะ เอาดิ จึ๊บ เอาสิ โอ้โห เอฟเฟกต์ฟองมันก็ยังไม่ออกหมดนะ เออจริง อย่าคิดว่าผมไม่กล้าเข้านะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เอ้ย เฮ้ย มันจะเกือบ มันจะเกือบตายแล้วทุกคน เออ เอาสิ มันต้องตายวันนี้แหละ ชึบ เอาสิ ไม่ ไม่ ไม่ยอมอ่ะ ไม่ยอมอ่ะ จุดได้แดกเหรอ นี่ไง ฮ่าฮ่า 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 เป็นไง ฮ่าฮ่า อู้ ชนะแล้วทุกคน โอ้โห โคตรดีใจ โอ้โห ดีใจมาก เป็นไง กินแอปเปิลทองสู้เป็นไง ไม่อยากจะโม้ แต่มันก็โม้ไปแล้วอ่ะ เออ กินแอป กินแอปเปิลทอง enchant สู้ เอาดิ เคยเจอหรือเปล่า โอเคแล้วครับ นี่ไง เอ้ย ไม่ใช่จบซีรีส์นะ แต่นี่ผมก็ไปตีมังกรไว้ก่อน เออ โอ้ย เดี๋ยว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  ผมว่าไปปิดคลิปอยู่นู่นเลยดีกว่า หรือว่าจะปิดคลิปอยู่นี่ดี อ่า ปิดคลิปอยู่นี่เลยดีกว่า เพราะว่าเอาง่ายคือ ผมกะว่าจะถ่ายปกคลิปด้วยแหละ แต่ช่างมันเถอะ มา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 งั้นก็ผมไปแล้ว ไว้เจอกัน บ๊ายบาย ผมไปแล้ว